นี่ฮาวสวัสดีครับทุกคนผม Petrichor นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสั้นๆสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่ใน Season 18 นะครับ หรือ Wuyang นั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจของสกิล Wuyang ก่อนนะครับ สกิลที่ 1 สกิลคลิกซ้ายนะครับ มันจะชาร์จได้อยู่ 2 แบบก็คือคลิกค้างแล้วก็คลิกย้ำๆส่วนมากผมแนะนำว่าให้คลิกค้างดีกว่า มันจะทำให้ damage ของกระสุนที่เราปล่อยออกไปกว้างมากขึ้น แล้วก็แรงมากขึ้นครับ ต่อมานะครับเป็นสกิลคลิกขวา สกิลคลิกขวาเนี่ยจะทำการ heal เพื่อนโดยกดใกล้ๆ มันจะมีระยะคล้ายๆเมอร์ซี่นะครับ แล้วก็มันจะผสมผสาน passive ก็คือเหมือนเซนที่อยู่บนหัวเห็นไหมของเพื่อน มันจะมี passive เนี่ยมันจะค่อยๆ heal เหมือนลูกแก้วของเซนนะครับ ประมาณนี้ สกิลถัดมานะครับสกิล shift สกิล shift เนี่ยจะทำให้เราแบบเพิ่มความเร็วมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราแบบกระโดดได้หนึ่งครั้งเหมือนจูโน่เลย มาที่สกิลต่อมานะครับสกิล E เป็นสกิลที่น่าสนใจมากเลย สามารถทำ damage แล้วก็ heal เพื่อนได้พร้อมพร้อมกันประมาณนี้แล้วก็จะเห็นเหลืองๆอยู่กรอบเลือดเพื่อนแสดงว่าเราอะทำการ heal เพื่อนได้แรงมากขึ้นนะครับสำหรับสกิล E ถือว่าเป็นสกิลที่คล้ายๆของ Biotic Grenade ของอนานะครับ แต่จะไม่ทำให้ฝั่งตรงข้ามติด heal ban เนาะสกิลสุดท้ายนะครับสกิล ultimate หรือ Q นั่นเอง มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือคลิกซ้ายใช้ให้เพื่อนหรือคลิกขวาใช้ให้เรานะครับ ซึ่งผมจะสาธิตใช้ให้เพื่อนก่อนนะครับ ก็คือจะทำการเพิ่ม shield ขึ้นมาอย่างแบบนี้แล้วก็ระเบิดออกนะครับ ซึ่งระเบิดเนี่ยทำให้ศัตรู knockback ได้ด้วย หรือแบบ stun เล็กน้อย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างทำใส่ตัวเองให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าทำ damage เล็กน้อยและทำให้ศัตรูกระเด็นหรือทำให้ศัตรู knockback ได้ครับสำหรับตัวละคร Wuyang มีประมาณนี้ครับ